ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเข้าไป Chat จี พี ที นะฮะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อดูถูกดูหมิ่นดูแคลนอาชีพต่างๆนะฮะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมนะฮะ การประกอบอาชีพของผู้ประกาศข่าวในอนาคตเนี่ยเราก็คงจะตกงานกันเป็นเบื่อ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีในการผลิตหน้าบุคคลหน้าตาดีๆ แล้วก็อ่านข่าวได้เหมือนกับมนุษย์นั่งอ่านข่าวเนี่ยมันมีแล้ว เพราะฉะนั้นในอนาคตผู้ประกาศข่าวก็จะเป็นอาชีพซึ่งก็คงจะสูญพันธุ์ ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ คืออย่างนี้มันเหมือนกับทั้งหมดนี้พูดเล่นนะ แต่ผมไม่ได้พูดเล่น ก็คือว่าเทคโนโลยีมันมีที่จะทำให้บนหน้าจอทีวีเนี่ยมีคนซึ่งนั่งอ่านข่าว แล้วก็อ่านได้ชัดกว่าผม และมีหน้าตาซึ่งดีกว่าผม แล้วเสร็จแล้วเป็นพนักงานที่ดี โดยที่จะอ่านตามสคริปต์เป๊ะ โดยที่ไม่ออกนอกเรื่องยิ่งกว่าผู้ประกาศข่าวปกติ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นมุก ผมคิดว่าผู้ประกาศข่าวในอนาคตเนี่ยตกงานกันหมด มันจบไปฮะผู้ประกาศข่าวตกงานแน่โอเค อีกอาชีพหนึ่งซึ่งอาจจะตกงานไม่ได้พูดเล่นด้วยนะฮะ คือหมอฮะ ไม่ได้พูดเล่น ยกเว้นซะว่าคุณเป็นหมอซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องซึ่ง เอ ไอ ยังทำไม่ได้ ในเรื่องซึ่ง เอ ไอ ยังทำไม่ได้ ผมพูดถึงในกรณีของสมมุติว่าคุณเป็นศัลยแพทย์อะไรเงี้ยคุณต้องใช้มือในการผ่าตัด หรือคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในแบบที่คุณต้องใช้ปฏิกิริยาในการตอบโต้กับคนไข้ที่พึ่งพาอาศัยการคิดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเสร็จแล้วมีการ take action ด้วย ก็คือถ้าคุณเป็นแพทย์ซึ่งต้องให้บางสิ่งบางอย่างกับคนไข้โดยที่ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูล ผมคิดว่าถ้าท่านผู้ชมไม่เก็ตว่าผมพูดอะไรอยู่เนี่ยผมแนะนำจริงๆเลย แต่นิดนึงคืออย่างนี้ ตัวผมเองผมไม่แน่ใจว่า Chat จี พี ที เนี่ยภาษาไทยมันเป๊ะขนาดไหน ผมยังไม่เคยใช้ Chat จี พี ที ภาษาไทย แต่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีภาษาไทย แต่ว่าผมใช้ Chat จี พี ที ภาษาอังกฤษ ผมท้าเลยท้าแบบไม่ได้พูดเล่นด้วย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมไม่รู้ภาษาไทยแม่นขนาดไหน ผมท้าเลยถ้าคุณมีคำถามซึ่งคุณจะมีกับหมอนะไม่ว่าจะเป็นเป็นหมอด้านไหนเนี่ยนะ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจข้างในร่างกายนะ คือถ้าไม่ใช่ต้องเจาะเลือด ไม่ใช่ต้องแบบส่องกล้อง ไม่ใช่ต้องเข้าไปดูในร่างกายอ่ะ คือไม่ต้องมี invasive procedure เข้าไปดูอ่ะ ถ้าคุณแค่ต้องการข้อมูลนะ สมมติว่าเป็นข้อมูลด้านจิตวิทยาคุณจะไปหาหมอจิตแพทย์ หรือข้อมูลด้านการปรึกษาเกี่ยวกับอาการของโรคหวัดสมมติคุณมีอาการคุณติดหวัดอยู่ คุณมีอาการอยู่อย่างเงี้ยแล้วคุณอธิบายอาการได้ครบถ้วนนะบนสมมติฐานว่าคุณเป็นคนไข้ซึ่งอธิบายอาการได้ครบถ้วน โดยที่ในกรณีที่สมมติว่ามันไม่ถึงขั้นต้องตรวจอะนะถ้าถึงขั้นต้องตรวจมันต้องไปโรงพยาบาลอยู่แล้วอะ แต่ผมผมพูดถึงว่าในกรณีซึ่งแค่มีอาการแล้วคุณอธิบายอาการ คุณสามารถอธิบายอาการทั้งหมดที่คุณมีถ้าคุณอธิบายไม่ผิดนะเหมือนกับว่าถ้าคุณอธิบายทั้งชีพจร ทั้งระดับหายใจอะไรเงี้ยหมดหมดอะเป๊ะมากอะ ChatGPT เนี่ยนะฮะมันให้ diagnosis อะได้เลยอะมันเก่งขนาดนั้น นิดนึงนะฮะต้องเข้าใจเราพูดถึงสิ่งที่มีศักยภาพในการเขียนวิทยานิพนธ์ได้นะฮะไม่ใช่อ่านวิทยานิพนธ์นะฮะผมบอกเลยว่าในอนาคตนะฮะที่ปรึกษาทางกฎหมายทนายหมอเนี่ยตกงานเป็นเบือ สิ่งที่ ChatGPT ให้ตอนเนี้ยพูดถึงองค์ความรู้อะเมื่อเช้าผมนั่งเล่น คุณลองเข้าไปเลย คุณได้ความรู้ยิ่งกว่าคุณนั่งคุยกับหมอหรือทนายครับ คือหมายความว่ามันไม่ใช่เท่ากันนะฮะมันมากกว่าฮะมันมากกว่ามนุษย์ฮะ เพราะมนุษย์เนี่ยก็จะมีหลงหลงลืมลืมแล้วก็บางทีก็ไม่เป๊ะ สิ่งที่เรียนมามนุษย์เนี่ยบางทีถ้าขาดการทบทวนก็นั่น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เอ ไอ ในอนาคตไม่ได้จะทำให้แรงงานทักษะต่ำเนี่ยตกงานหรอก พูดตามตรงถ้าผมเป็นพนักงานก่อสร้าง ผมต้องแบกปูน ผมต้องใช้แรงเนี่ยผมไม่ตกงานจาก เอ ไอ แรงมนุษย์เนี่ยมันยังมีความจำเป็นอยู่ในหลาย ๆ เรื่อง แต่สมองของมนุษย์เนี่ยนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันสู้กับปฏิบัติการที่ดึงข้อมูลมาใช้อย่าง dynamic แบบนี้ได้ ยกเว้นซะว่ามันเป็นทักษะในประเด็นซึ่งไม่สามารถสะสมข้อมูลได้จาก source ถ้ามันเป็นทักษะในการใช้สติสัมปชัญญะในระดับที่อริสโตเติลใช้อะไรเงี้ยโอเค เอ ไอ อาจจะแทนไม่ได้ แต่ผมดู experimentation ในการถามตอบกับ ChatGPT นะ ผมบอกเลยฮะ บรรดาจิตแพทย์ บรรดาที่ปรึกษาด้านสุขภาพ บรรดาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในโลกใบนี้ของเรามีผู้เชี่ยวชาญเยอะด้านต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมือง ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเนี่ย ChatGPT มันเชี่ยวชาญหมดเลยกว่า professional อีก ยิ่งไปกว่านั้นผมบอกเลยปัญหาในระยะยาวเดียวที่จะเป็นอุปสรรคเนี่ยก็คือเรื่องของภาษา คือหมายความว่า ChatGPT มันมีศักยภาพในการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยที่อยู่ในระดับขั้นเทพ ใช่ไหมอ่ะมันเขียนวิทยานิพนธ์เนี่ยถ้าคุณเอาไปส่งเนี่ยนะฮะอาจารย์ก็จะส่งคืนมา เพราะว่าคุณไม่มีปัญญาเขียนได้ดีเท่าเท่าเท่ามัน อาจารย์ที่ตรวจก็จะรู้ว่าถ้าเขียนมาดีขนาดนี้มันไม่ใช่คุณเขียน ถ้าภาษาอังกฤษงานมันเป๊ะมาก ภาษาอื่น ChatGPT งานไม่เป๊ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันง่ายสำหรับมัน เพราะว่ามันบริโภคทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ และภาษาอังกฤษมันมียูนิฟอร์ม มันสะดวกกว่าสำหรับคนซึ่งเป็นหุ่นยนต์ในการเรียนรู้ แต่ภาษาในโลกตะวันออกเนี่ยรวมทั้งภาษาไทยเนี่ยมันขาด uniform structure ที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นอุปสรรคที่ยังมีอยู่สำหรับการใช้ ChatGPT ในการให้ข้อมูลของประชาชนโดยทั่วไปก็คือยังเป็นเรื่องภาษาอยู่นะครับ คุณลองใช้สิแล้วคุณจะเข้าใจว่าผมพูดถึงอะไร ถ้าภาษาอังกฤษของมันอ่ะมันคือขั้นขั้นเทพ แต่ว่าภาษาไทยของมันมันก็สำหรับผมมันยังไม่ใช่นะฮะโอเค พูดถึงเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ ให้ดูหน้า Twitter ที่ The Rock นะฮะจะมาปรากฏตัวในงานมวยปล้ำในวันพรุ่งนี้นะครับ SmackDown จริง ๆ แล้ว Final Boss Gimmick เนี่ยไม่มีใครชอบยกเว้น The Rock นะฮะ ทุกคนก็ชอบบทบาทของ The Rock คนเดิม โดยที่เป็น The Rock คนดีที่ทำตัวน่ารักแล้วก็ปล่อยมุกทะลึ่งทะลึ่งบ้างบางครั้ง เขาไม่ได้ชอบมุมแบบนี้นะฮะ มุมแบบนี้มันเหมือนกับ Black Adam แล้วในช่วงที่ The Rock เนี่ยไม่พอใจที่คนเรียกร้องให้โคดี้ปล้ำกับ Roman Reigns The Rock ดันไปสร้าง character ใหม่นี้ขึ้นมา โดยที่มันเป็นตัวร้ายกวนประสาทซึ่งไม่จำเป็น The Rock ยัง popular อยู่ ก็ไม่เป็นไร The Rock จะมา SmackDown พรุ่งนี้ ผมเองผมเซ็งกับทั้งหมดนี้มากจนผมเลิกดูแล้วนะฮะ ผมผิดหวังมาก แล้วผมก็ไม่ได้หวังว่า The Rock จะมาปล้ำเพราะว่าระยะหลังก็ไม่ได้สนใจที่จะจัดตารางให้ตนเองให้เข้ากับสิ่งที่แฟนๆมวยปล้ำต้องการ ส่วนนี้คือลีลาอีลอน มัสก์ที่เอาเลื่อยไฟฟ้ามา ถ้าอีลอน มัสก์อยู่ในเมืองไทยก็คงจะโดนรัฐประหารไปแล้ว แต่ว่าในสหรัฐเขาไม่ใช้วิธีรัฐประหาร เขาใช้วิธีอื่น และวิธีอื่นนั้นเนี่ยก็ต้องให้เวลามัน เพราะว่าความสุกงอมมันอาจจะจำเป็น คือความสุกงอมมันก็จำเป็นนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรแต่ว่า ตอนนี้มันสุกงอมหรือยัง ยัง แต่ผมบอกเลยว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่มัสทำรอบเนี้ยสมมติวันนี้คุณไล่ออก หกพัน คนที่กรมสรรพากรเนี่ยคุณคิดว่ามีกี่คนที่พร้อมที่จะใช้ความรุนแรง มีญาติพี่น้องของคนซึ่งถูกไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรมกี่คน ที่พร้อมใช้ความรุนแรง ผมคิดว่าใน หกพัน คนอย่างน้อยมีหนึ่งในหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันอ่ะ หกพัน คนอย่างน้อย หก คนที่พร้อมใช้ความรุนแรง การไล่คนออกอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยนะฮะ และแบบเขาเรียกว่าไล่ออกอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกเนี่ยถ้ามองในมุมของผู้ซึ่งถูกละเมิดเขาก็จะมองนะฮะว่ามันมีความชอบธรรมในการตอบโต้ ซึ่งรวมไปถึงการใช้ความรุนแรงในการตอบโต้ อย่าคิดว่าความรุนแรงจะไม่ไม่เป็นผลและเป็น reaction จากทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนี้ที่ทรัมป์และมัสทำอยู่นะฮะ คือผมคิดว่ามันสรุปได้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าในอนาคตจะมีการเอาคืนอย่างรุนแรง และเป็นวิธีการที่การใช้ความรุนแรงด้วย ผมไม่เห็นหนทางอื่น คือไม่สามารถ foresee เส้นทางอื่นของ story นี้ได้ อาการของสังคมมันจะไปถึงจุดนั้น นะครับ จะแรงขึ้นเรื่อยๆ